เป็นบุญที่ถาวรไม่ถอนต้นใช้ ฉะนั้นกองทุนนี้ มันเป็นกองทุนที่ อาตมามองเห็นคุณค่าของ คุณค่าของการตั้งกองทุนคือจะทำให้ วัดวาอารามนั้นเจริญ จะมีดอกผลมาเป็น หรือเรียกค่าบำรุงมาเป็นค่าน้ำค่าไฟ มาเป็นทุนการศึกษาให้กับพระเจ้าประสงค์ผู้เรียน และก็เป็นทุนในการรักษาพระอาพาธ นะและก็อื่นๆที่เป็นประโยชน์กับสังคมส่วนรวม จะไม่มีการถอนต้นมาใช้ ตอนนี้มีอยู่สามล้านเศษ เดี๋ยวของคุณโยมเฉวียงเข้าไปเขาจะชื่อว่ากองทุนบุญนิธิของคุณเฉวียง รักษาจะได้เท่าไหร่ไม่รู้โยมจะให้บุญได้เท่าไหร่ก็ตรงนั้นแหละ นะจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ววันใดวันหนึ่งครบรอบปี คุณลำไยอยากจะไปเพิ่มบุญให้กับสามีก็ได้หรือน้องส้ม ครบรอบปีการเสียชีวิตของพ่อจะไปเพิ่มบุญก็ได้แล้วก็เพิ่มบุญทิธิให้ อย่างโยมประไวยพงศักดิ์ เมื่อครบรอบปีของการเสียชีวิตของโยมทองย้อย ก็จะทำบุญให้เพิ่มบุญให้ประจำตอนนี้มีมันสามสี่หมื่นแล้วของโยมทองย้อย โยม แก่แก่หนังแก่บางโยมรู้จักเนาะ ก็ได้ทำคุณโยมเจิมก็มีโยมหวาดก็มี นะของโยมประจวบรักษาที่ตั้งไว้ โยมองก็มีนะ โยมอองก็มีหลายคนหลายท่านหลายชื่อมีเยอะไปตรวจสอบได้ ฉะนั้นกองทุนบุญนิธิเป็นบุญที่ถาวรเป็นบุญที่มั่นคงลงทุนน้อย ได้บุญนานและได้ตลอดไปเหมือนดังที่คุณโยมไทยได้บอกว่าชั่วฟ้าดินสลายได้บุญตลอด นะนั่นก็เจริญพร โยมอยากจะร่วมบุญส่งบุญให้กับพี่ เฉวียง ก็เจริญพรที่อาตมาเรียกว่าพี่เฉวียงเพราะว่าโยมเฉวียงแก่ๆอาตมาประมาณ สามสี่ ปี นะแต่เป็นรุ่นเดียวกันในเรื่องของการเด็กเลี้ยงควาย นะเป็นรุ่นเดียวกัน คุ้นเคยกันแต่ท่านเกิดก่อนนะตอนนี้ท่านไปก่อน นะอาตมาเองจะไปตอนไหนก็ไม่รู้ ไม่แน่นะ ก็อีกอย่างหนึ่งน้อยโยมขอโอกาสประชาสัมพันธ์นิดนึงเผื่อความสนใจที่โยมจะลูกไปบวชที่วัดมะทาย ในวันที่สามที่สี่เดือนเมษา ที่วัดมะทายจัดโครงการบวชสมณเณรภาคฤดูร้อนรุ่นที่ยี่สิบเอ็ด รับสมัคร บวชเณรใครจะเอาลูกไปบวชก็ไปแจ้งความประสงค์สมัครบวชได้นะบวชวันที่สี่ ศึกวันที่ยี่สิบเจ็ด เด็กที่บวชจบโครงการ จะมีได้รับทุนการศึกษา นะถ้าไม่จบโครงการสึกก่อนไม่ให้ แต่ต้องจบโครงการสึกวันที่ยี่สิบเจ็ดจะมีทุนการศึกษาให้ นะ ก็คุณโยมท่านใดมีความประสงค์จะลูกมาบวชก็เจริญพรโยม การบวชจะมีครูบาอาจารย์สอน โดยยึดหลักห้าดีในการอบรมเด็ก คือการเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ จะทำหน้าที่อย่างไรเราจะเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ การเป็น ลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ การเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ การเป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน และการการเป็นสาวกที่ดีของพระศาสนา ห้าดีนี่แหละอบรมให้เด็กเป็นคนดีมีศีลธรรมจะได้เป็นคนดีเจริญรุ่งเรืองในสังคมสืบต่อไป นั่นก็ใครอยากจะลูกไปบวชนะโยมนะเจริญพรแจ้งความประสงค์ได้เขียนใบสมัครได้ เดี๋ยวอันหนึ่ง เผื่อโยมจะสนใจ ในวันที่สิบเอ็ด คืนที่สิบเอ็ดเวลาประมาณ สี่ทุ่มห้าทุ่ม อาตมาจะเดินทางไปวัดท่าสุงอุทัยธานี เพราะว่าทางวัดท่าสุงนั้นท่านเจ้าวาดได้มีฎีกา มานิมนต์ให้ไปเจริญศรัทธา นะหมายความว่าที่วัดท่าสุงทำบุญอุทิศบุรพาจารย์ นะครูบาอาจารย์ ก็อาตมาก็เชิญชวนญาติโยมท่านใดจะร่วมถวายสังฆทานร่วมบุญกับอาตมา ก็ทำได้ ตอนนี้มีผู้ร่วมทำบุญมาแล้วประมาณ หกพัน บาทนะ รวมได้แล้ว หกพันเจ็ดร้อย กว่าบาทแล้ว เมื่อกี้คุณหยอง คุณหยองคุณหยูทำมาห้าร้อยบาท แล้วก็คุณอารีชูจิตห้าร้อยบาทแล้วก็โมทนานะ บุญสังฆทานเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ เพราะว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานในตรัสสอนบอกไว้ว่าการทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้าร้อยครั้ง มีอาสงส์มากไม่เท่ากับทำบุญกับพระพุทธเจ้าครั้งหนึ่ง การทำบุญกับพระพุทธเจ้าร้อยครั้ง มีอานิสงส์มากไม่เท่ากับถวายสังฆทานครั้งหนึ่ง ฉะนั้นสังฆทานถือว่าเป็นใหญ่โดยเฉพาะสังฆทานที่ถวายกับพระสุปฏิปันโนพระปฏิบัติดีอานิสงส์แรง นั้นใครอยากจะร่วมทำบุญกับอาตมาอาตมาจะไปถวายสังฆทานก็เจริญพรนะแจ้งให้โยมได้ทราบ ตอนนี้ไปเจริญพรโยมตั้งใจ รับพรกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้คุณเฉวียงสืบต่อไป ยะถาวาริวหาปุราปริ ปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุยหังสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนะระโสยะถามณิโชติ ระโสยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขัง อา รัง อายัญจะโค ทากินะทินาสังฆมิสุปฏิทิตาทิคาราตังอิตายาสัทธานาโส ปะกัมปติโสยาติธัมโมจะอายังนิทาสิโตเปตานาปุชาจักตาหุราราปรัญจะภิกขุนมโนปทินนางตุมเหปุญญาปัสสุตาอนาปกันติภวตุสัพพมัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังราคัน ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
นำกล่าวอะไร กล่าวพระว่า เรากราบลาพระ กันนะครับในช่วงจะจะถวายพระทหารเพลนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับ ก็กราบขอบพระคุณ พระคุณท่าน จึงได้เมตตา เป็นเนื้อนาบุญให้ทางครอบครัวของท่านผู้วายชน คืออาหรั่ง เฉวียงรักษา ได้ประกอบพิธีนะครับ ก็ ทุกท่านที่เดินทางมาใน เวลานี้ก็ สิบสองนาฬิกา สิบสามนาทีนะครับ
ให้เขาเตรียมซองมัดเป็นลูก
ครับครับ
จะมีอย่างนี้ป่ะ
ครับผมเดี๋ยวแป๊บ